ถ้าคุณรู้สึกว่าลำไส้ของคุณเต็มไปด้วยพยาธิ มากำจัดมันออกได้ง่ายๆ ด้วยส่วนผสมธรรมชาตินี้ ผู้ใหญ่สามารถเกิดพยาธิในลำไส้ได้เสมอ และสิ่งนี้คือปัญหาใหญ่ที่อาจทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงกับร่างกายหากปล่อยทิ้งไว้ ยาที่ใช้สำหรับกำจัดพยาธิมีขายอยู่เป็นจำนวนมาก แต่มันก็สามารถส่งผลข้างเคียงให้กับเรา อาการหลักของการติดเชื้อพยาธิในลำไส้ได้แก่ ท้องบวม การหายใจผิดปกติ มีอาการเรอหรือท้องอืดหลังมื้ออาหาร สูญเสียความอยากอาหาร อาเจียน อาการคันที่ทวารหนัก มีมูกหรือเลือดในอุจจาระ อาการบวมที่ตาและปวดหัวไมเกรน เราจะมีความอยากรับประทานอาหารจำพวก ขนมปัง น้ำตาล และผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาล น้ำส้มสายชู อาหารที่เป็นกรด เช่นมะนาวและอื่นๆ แครอท ใช้แครอทขูดสองหัว กินเพื่อฆ่าพยาธิในลำไส้ของคุณ และมันยังช่วยป้องกันไม่ให้พยาธิกลับมารบกวนคุณอีก มะนาวและใบสะระแหน่ ผสมน้ำสะระแหน่และน้ำมะนาว ตามด้วยเกลือเล็กน้อย ดื่มเป็นเครื่องดื่มเพื่อกำจัดเชื้อพยาธิ มะพร้าว กินมะพร้าวทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพื่อฆ่าพยาธิในกระเพาะอาหารของคุณ เมล็ดมะนาว บดเมล็ดมะนาว และใส่ผสมลงไปในแก้วน้ำ เครื่องดื่มนี้จะช่วยกำจัดพยาธิ เมล็ดมะละกอ บดเมล็ดมะละกอ แล้วใช้พอกทิ้งไว้ที่ทวารหนักของคุณ เพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ มะเขือเทศ ใส่เกลือและพริกไทยดำลงไปสักเล็กน้อยในมะเขือเทศ และกินมันทุกวัน เพื่อป้องกันเชื้อรา และการติดเชื้อพยาธิในร่างกายของคุณ กระเทียม เคี้ยวกระเทียมประมาณ หนึ่งถึงสอง กลีบ เพื่อกำจัดพยาธิในลำไส้ เนื่องจากกระเทียมมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพ และมีคุณสมบัติต้านเชื้อรา ซึ่งสามารถกำจัดพยาธิได้เป็นอย่างดี หากคุณกำลังทุกข์ทรมานจากการติดเชื้อพยาธิ ให้คุณทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน และคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ อ้างอิง The Healthy Lifestyle สามหกห้า ดอท คอม แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ